บัดนี้เป็นครั้งที่47ตรงกับวันที่26ธันวาสองห้าหกแปดข้าพเจ้าพนิจนาตขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทวรา,าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่คุณเดชหลวงปู่ศิลาตรอทั้งคู่บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมั่นมโนทนาในการวสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภรพคุณพรัตนาตรายโคบาอาจย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดำเนให้จิตของข้าพเจา้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลิชูอันตร a k a ันตุเทวดาชัธรรมมะมุนิราชาสาสุน,นันตุสาขโมคทังสักาาเคตาเมจะรูปเปคิริศิคารตะเตจันตริเควิมาณีทีเปรเทจคาเมตรัวนคกหานิเคหวาตุวิเคเต ขุมมาจายันตุเทวาชาลัทธาวิชเมย์ยะกขันธะพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังัสัทวเมสุนันตุธรรมสุนกาโรยัมพัฒนตาธรรมสุนกาโรยัมพัฒนตาธรรมสุนกาโรยัมพัฒนตาโมส่วนนะมะการาสิทธิคาถานะโมตัสสะปะกวฏโต อะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธ so ัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัตโตสัมมาสัม e พุทธัสสะบทสวดสัจการิยคัถานาทีเมสะระนังอัญญังพุทโธเมสะระนังวรังอิเตนะสัจจวาเชนะสดทิเมหงตุสัพพะทานาทีเมสะระนังอัญญธรรมโมเมสะระนังวรังอิเตนะสัจจวาเชนะสดทิเมหงตุสัพพะทานาทีเมสะระนังอัญญสังโฆเมสะระนังวรังอิเตนะสัจจวาเชนะสดทิเมหงตุสัพพะทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิคาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตถายาสัพพปานีนาปูเรตวะปารมีสัพปะปโตสัมโพธิมุตตะมังเตนะสัจวัชเชนะมาหอนตุสัพพปัปถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานีนาปูเรตวะปารมีสัพปะปโตสัมโพธิมุตตะมังเตนะสัจวัชเชนะมาหอนตุสัพพปัปถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานีนาปูเรตวะปารมีสัพปะปโตสัมโพธิมุตตะมังเตนะสัจวัชเชนะมาหอนตุสัพพปัปถวาบทสวดมหาสมัยสูตร

ท่านสันนัยยบิกุศลขจารถักโคตจตุนนังสุทธาวาสกายกานังเทวานาอิตรโหสิยังโคปขวาสเกิสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหานิยมหาตาภิกขุสังเขนัสตถิปจำตเตหิภิกขุศเตหิขเะหิวารันเตหิทัศสิจดลุกขาตุหิเทวตาเยปุเยนัสนิปริตาหุติปขวันตันทานสันนัยยบิกุศลขจาร

เทวตาภควัโตสันติเกยีมังคาทังกภาสีมหาสัมโยปาวนามิงเทวกายสมะคตาอาคตามหิมะธรรมสัมยังทศิตาเย่โปราชิตสังขันติเตคโกวปราชิวตาภควัโตสันติเกยีมังคาทังกภาสิตาตบิคโกวสมาทานสุจิตตังอัตโนชกามกันสุสาติวิญญาตานิเขตว่าอินสิยานิราคันติปันติตาติเตคโกวปราชิวตาภควัโตสันติเกยีมังคาทังกภาสิเชตวากีลังเชตวากาลีขังอินทกีลังโอ하าจม่าเมชาเตจรางิสุธาวิมลราชกุมตาสุทันตาสสุ้า पाती है तो अपराध है वो तब को तो उसने दिखे इमान खा था वो पाती है कि ऐसी पुत्र सर है ना खता सेना ते कमिशन दिए पाये कोमी पहाड़ ये के संगे हंग ते वो का ये परिकुले संती दिए तो को पकवा पिकवा मंते सीए पुए ने भी कबूल था सतुलो कथा तो सुधे वो सन्नीता हुती कथ नुस्य पिते भिखुवे हे सुथा नर सामा पुछाते हम भी पकवंता न एत परमा जिवता सनिपदिता हे सुं से यठाफ़ी मह्यां यदर पितेखुवे भुवेशंते न कदम था नो सब्जाते धम् भक्वंता न एत परमा जिता भूवंति से ठापी मह्याम ए तरा ही आज ही जामी दिखवे देवो व नंगा मानी कितनी खामी दिखवे देवो गया नंगा मानी कितनी खामी दिखवे देवो गया नंगा मानी तासुना तासादु कामना शिकारो रफाती सामी दिए वो दिखो ते दिखो पकवातो वन प्रसोतुं पकवाये तातु वो जा शुनो कमनो कसामी या तपुमा दरहासीता ये सीताकीर्ति खफा रहा भी तत्ता ता समय ताबुरों से हम सर्दी ना लो माँ सारी संपूर्ण हो था तमना सास उठावी पसंद में ना वा वा भी लकिन यों पंचस्ते ये तबाब नहीं खा पिलवात हुए तो तबाब मधुरी सा था सब कैसा सनेरा तेरे वक्त ये भी कंता देवी शान आते भी को ते जा आता पंगा रों सुतवा पूर्था ससा�

ano pasó, saltas asas, ya hapu ya hemos visto que con el metabolismo, ya hemos visto que con el metabolismo, ya hemos visto que con el metabolismo, ya hemos ya hemos visto que con el metabolismo, ya hemos visto que con el metabolismo, ya hemos visto que con el metabolismo, ya hemos visto que con ya hemos visto que con el metabolismo, ya hemos Pantai astai ahaana na to manino ihi ma toshir ma to ahaana to astai sinong wara manaabi ka na simiting ona kumpiro rasha kai ko biya pulasa lagi besa na pingi ona sa ta sasang ihaana pa iro pasari kumpiro rasha kai ko sa pakasamiting ona na kurema tseng rasha tra ratao pesa astai kana pana aji prima rasha es sa tapi po tapita sa mama wo ina namamo apalaiti ma toshir ma to ahaana to astai sinong wara manaabi na sa na es sa shiso po tapita intha namamu apa lagi itu men tosir men toa namu tois seperti nomor haman abikamu biku naik sebiji gua nampak cima jadi sama rasa gue ruh pakcoy pesas si, nah karena hari penyembahan rasa ya saksi soku tapi tasah pahuo intha namamu apa lagi nomor haman abikamu biku naik sebiji gua nang udara jadi langsung rasa gue ruh tapi pesas si

Nokana pa salas ubi mana pika mubi guna samping unang raku napasawana kawe salasa taceka kam prasetera aku paia dia, yapdia muna tetrata aku na kae erawanuma era wano mana kosopaka samping unang yen akan asihasa saharan tedi pati Wala mas sapatas si Dora ko pa na ite sa na mga kanya na kana kada sa na masik sa na toke mga na hiwa ta na kasuban na sarap ka si tawag hi siya hathe na sumos asura sa ta pa taro wasu wasu te si matoy sa sinoka kan sama si asura kanu we kasaw we pati te si te te taro harap na mo ti sa sa tapa pero puta na sa bebe ro tan na kasa na ito wag ra hupat pa kamo sa mayo hani kan kan te si ku na sa miting wanang

h i n d ถ้าคู่สาวู่เทวชนมาคิดคาด้วยรื่อการเจริชาจะุมาภูพันิพาสินโนวัลุนัสธาธรรมาจะจุตาจะเนจกาสูดเยวิจิราอาคูอาคูวาสุวันิสิโนถ้าเสดเถดถ้ากยาสเปนานาตวันนีนุ่ยที่มันตชุดมันตัวนั้ตัวเสด็จสิโนมรรรมนาบิกามุบิโกนัสบิติวันนั้นสมณะนิมาหัสสมณะมนุษย์มุสุตมาคิดตาปัทูศิกาอาคูอาคูไมโนปัทูศิกาถ้าคูฮาริวเทวายะเาริญด้วยสินโนปาราคามาปาราคาอาคูเทวายะ

Kataka je sasi no sampi tak kalama je tak show mana tino aku arah aku pada ni ni tak kaya sampi nana tu mani no ini mentosir mentawan orang tu sasi no orang kaya sampi nana tu mani nama wes nama nui Na manu ye na kan sung ye zen ye sati sa sa hapa wu sa sati maki na uka ti naman na sa wang sa kemo katarang na kang tanto wa jita jita ang kumang si mato sa tanang kumaro tiso jato paka sa biti mo สาสนาพระมโลกานังมหาพระมาิติถีติวันโนสิดมันโตวิสมากยอย่างสนโสทศเสท่ศราคูปันเจกวัสวัตินเตศสาวโตาฮาริโตปาริวารุโตเตยสาพิธีเจนเทเวิสพระมเกมาราศีน่วิกามีปัญกันหาสมาธิยังเอทาขันทาทา พันธะถารัเคนะพันธมัุโวสมนตาปริวารเ้มมุิจะกจินอิดเยถมาเซโนอกาเซนเทนนาตรมาจลดงกรววเประวังาภาบุโกเมโทนตัสวิชโกตัปัจุทาวัทีังุโสยังวเสตัพทพังกิยยว์นจักุมาตโตมตีสาทสาวกิัลศรีเนรตมาราเซนนะินันตาเตวิชานาดิิขบวตจาตตมกรรม สุดตวาพุทธาสัสสนาวิตราคีพการมวยชังลงมปีเชยุงสเปชเชียสังขามาเปียติตยายาทศินโนมุทิตาพุเตหิสาวกาเตชะเนศสุตาติบสวนจุลชัยปรกรณ แโมเมพุทธเตชะสาราตนาตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาเจรินทาจัตุตโรกาคัมภีราภกาสมุทาภูตงคังคาจัตสัพพรมมชัยยประสิทธิพาวนตุเตชัยะชยาธารินทรณีิรุตทิวตทีนาทีนาทีชยาชยาขะปกลตตลนิขันนิรายขันเชนนะเมรุราชพล นาชีเชยชยาคัมพีรัสสกีนาเคธน,นาคีพีขาดเจปุตการิเชยชยาทวนิมิตาโรคีเชยชยาสิงคีสุธาทานโมคชาเชยชยาวารัรนนโมคษาปราเชยชยาจัมปาทินาคาคุลคันโถ เชยเชคชคนตุดงสุกระผู้ชงสีหาพยาคติปาชีเชยวรุ่นนมุขยาตาชิติตาเสนาดีปูณสุตินรดีเชยเชยสุขสุขาชีวีเชยเชย่ารณีตเลสาสุชฉยเชยเชย่ารณีสันติสาเชยเชยมังกรารัตยาภวเคเชยเชยวรุ่นยเคเชยชยราคเสสุลภูชเตชาเชยชยพระเมทันาเชยชยราชาทีราสาชัยชยชย่ปัทเวงสัพัเชยชยอรหันตาปจิกภูธสาวเชยืรอเชื่อม รรมาสุรโคเชเยนาโควิรุพโกวิรุปโคจันทิมาระวิอินโธจจเวนเตโยจะกุเวโดวัุโนปิจัยคิวายโยจะปาชุนหกุมาโรทัตตารโกอัฐารัสมหาเทวาสิทธิตาปัสอาทโยอิสิโนสาวกัสสภาชัยยราโมภวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆ จะทัศปาโลจะช้ยักังเอเตนะช้ยักษ์เชนะช้ยัสษ์ตุถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตเชยังมังคลังชชยโยปิพุทธสสิริมโตอายามารัสตปาปิมตโตปราชโยโคสิยังโพธิมันเถปโมทิตาช้ยตถาพรัมมคณามหิสิโนชชยโยปิพุทธสสิริมโตอายามารัสตปาปิมตโตปราชโยโคสิยังโพธิมันเถปโมทิตาช้ยตถาอินทคณามหิสิโนชชยโยปิพุทธสสิริมโตอายามารัสตปาปิมตโตปราชโยโคสิยังโพธิมันเถ ปโมทิตาชัยยะตถาเทวขนามะเหสิโนชัยโยปิปุระสัสริมตัวยังมาราศุดปัตติมตโตปราชาโยโคสิยังโพธิมันเปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคนามะเหสิโนชัยโยปิปุระสัสริมตัวยังมาราศุดปัตติมตโตปราชาโยโคสิยังโพธิมันเปโมทิตาชัยยะตถานคข้ามะเหสิโน ใชโยบิภูธาสัจจะเรื่อตอว่ายังมาราสิบาเรื่อต่พราะราชโยโฮสยังโพธิมันเถบโมุทิตาใช่แต่ทาสัพรามาขณะมาเหสินโอชยันโตโพธิยามูเรศกายอนังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโฮอิศยาสุเชยมังครยปราชิตปัลังเกษีเสียปะเวิปูเขารยบิเศวิยะสัพพุทธานังอัคคปโตโมทติสุนากพตตังสุมาคารังสุมา ป่าพาตังสุหทติตาสุข,สขนโนสุนโนสตมตโตเชสลิงทางพรหมจาริสุปทาขีนังกายกรรมวาจากักรรมปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมปณีปทีเตปทาขีนาปทาขีนา,านิน่ค่ะตัวน่ารันตธธะเทปทาขีเนเออธละถ้าสุจิตาวิลุนหาโคถาศสเนอโรคกาสุจิตาหนถาสหสัพเพหิยายติพิสุนันตุ คนโตเยเทวะอสวิงทานเองที่าตาทิคายุกาสะา้านตุสุตาวคนตุสัพพทาราคันตุสัพพสตานรงราคันตุชินาสาสนังยาการจีปัทนาเตสังสภเพรุเลนตุมโนระายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวรากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยทารรหังโอสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังอีกังสมิยมภาวะสาวธิยังวิหารติเชตวเนยานา กบินติกัสอารามีตารตะโคภักขวาภิคุอามันเตสิภักขวติมาทนเตติเตภิกขุภักขวตโตปัญจโสสงภักวายตถวจเอุปาทาวาภิกขุเวตาธาขตานังอุปาทาวาตาัาภุตานังจิตาวัสาธาตุธรรมที่ตถาธรรมนิย่อมตาสัพเพสังขารานิจจ ส,สัพเพสังขารานิจจติตังตถะทาขตโตภิมษุชติภิกษุเมติภิมษุชิตตวาภิสษุเมตวาอาจิคดิเทเสติปัญญะเปติปัตถะเปติเวรติภิกษติอุตานิมกรองติสัพเพสังขารานิจจเตปัตถวาภิขเวตถะทาขตานังนุปัตถวาตถะทาขตานังติตาวสาทาตุธรรมะนิตตาธรรมนิยะมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถะทาขตโตภิมษุชติภิกษุเมติภิมษุชิตตวาภิสษุเมตวาอาจิคดิ อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติเวรติภัชตวตานิกรณรติสพเพสังขาราตุฆาติปาทวาปิขเวตธาตานตานุปาทถวะตธาตุตานังติตาวสัตธาตุธรรมะที่ตถาธรรมะนิยมตัสสพเพธรรมานาตาติตังราธาตตอบิสัมพุชเตวิชุเมติวิสัมพุชิตวาภิชุเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติเวรติภัชตวตานิกรณรติสพเพธรรมานาตาติธชาวโมจจะปะวะอัตมนาเตภิโุปะกวาโตภาชิตังอภินันทุนติ มือสวดพระเทศกัรัตคาถาอธิตันันวาเขาม่เยนับปะเด็นเขน,น่ะ่ตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึพมขบวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยกทตีตามพินานตังอปัตจายนะคตังถึ่งเมนอดีตก็ลัาไปแล้วสิ่งนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจะยธรรมังตถาตถาวิัสติอสัยราสัราสปรังตังวิธามนุพลรเยผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้จับแจ้งไม่ง้องเนียนคนแค้นขอบคุณเพราะคุณอาการเช่นนวลอาเชวะกิจมาตะฟังโขเพีย เสนีนามาจุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมาจุราซึ่งไม่เสน่ห์ามากย่อมไม่มีสัหรับเราเอวอมิหาริมาตาปิงอโฮระตมาตันจิตังตังเวฟติการาโตติสันโตอันจิคเติบุนิผู้นี้ผู้สงบย่อยมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขันทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวกว็าน่าชมบอสวดธรรมมสังเวคปัจเวขนะ สเปนสังขารนานิจ่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกทำนธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ที่เกิดข,ขึ้นแล้วเดินไปมีแล้วหายไปสเปนสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกทำนธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธม昙曼ตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสักขาอและไม่ใช่สักขาทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุ่วงชีวิตตายชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่วงมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยาเมรุตพังอันเราจะเป็นการเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงบรรดานเมนีตั้งความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะที่ควรสังเวชอายังกโยชิรังรักตก่นีมีได้ตั้งอยู่นานคเปตตาวิญญาณโอคณนป้าสจักวิญญาชุดโทอันเขาทีเชล่อธิเสสติจักนอนทับปัทวรีขึ้นแผ่นดินกาลิงคล่างหิววะประดุดังว่าท่านมาและท่านฟืนนิรันถังหาประโยชน์มีได้อนิชาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปา ทวายาธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่วปายเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติขั้นเกิดข,ขึ้นแล้วย่อมดับไปแต่สังวูปัสโมสุโคเพราะเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายไปสุขอย่างยิ่งชเพสตามมาราดิจา่าทั้งหลายเป้นปวงกำลังตายอยู่มาริตุจามาริตเเรที่ตายแล้วลกำลังจะตายตาเทวหังวาริชนี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัททิเมเอถาสันสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย ส่วดเม่ตายังกินจิยังกินจิกขุนสังกรรมมาสะเพหีพาะเตหีกะตางุญญังนอนนุมโมทันตุสุนตุพโตเยเทวะสมิงธานพิาตตาธิฆายุปัาสทาวงตุสุกิาหงตุรุกขะปะโมจนตุมาตายิาสุขิาหงตุทุขขะปะโมจนตุสะเพยยาธิกาสุขิตาหงตุทุขขาปะโมจนตุสพเพยยาิกาสุขตาหงตุทุกขาปะโมจนตุสเพยเสาสะเพยาขาสะเพตาสุกิตาหตุรุกขะปะโมจนตุสะเพอาจาราสุกิตาหงตุทุขขาปะโมจนตุสพเพามักขต สารม,มิชันตัวกระสุดบูชาหลวงปูนะ่ทวดนโมโพธิสัตโตฯอคติมียาอิติภควานโมโพธิสัตโตฯอคติมียาอิติภควานโมโพธิสัตโตฯอคติมายาอิติภควาปฏิทานคาถา यात्रिवतासंति विहार वासिनी ठुप्पे करे पोती घरे तहिं तहिं ताथमथाने न भुवंतु पुष्टास्वतिं गरंते विहार रमण थरे थे राजमंचानो का सभी को वो सारा मिक्याथा न पति उपासका खामाचे हिसानी खामाचे सरा सपानकुतार सुकिताभ भुवंतु तेईशलागु शायी वितान रसंभवासंचेत सातार वो पापातिकानी यानी कां थ ถาตเจราตะตังธามโมธรรมธาราจบุพลราสงคมรตุสมวาทาอยาใจตาจะราคันตุสัันมสเพติธมจารีนวดิงสัมปะปุนยมาธอริยาปวเวทิเตปัสสนาโหตุสพติปานิยนโจสัสเนมัธารามภวชตตุการเทวปวัสตตุกุธิภวายาสตานังสมิธานตุเมธุนิมาตาปิตาจะอัตราชางนิจังรกคันติปุตตังอวังทำเมณราชานโนบาชางรกคันตุสัาพรมเทวตาวิโยชนาคาถา ทุกขปัตตาเจนีทุกข์ขับวิบัตตาเจนีพยาโสกัปัตตาเจนีโสกาวุนตุสเพปิปานิโนเอตาวะตาจามีหิสัพพตังปุญหญิสัพพตังสภีเรวานุโนมตุสภะสัพพสัมปติสิทธิยาทานังจะทานตุสัทชายาสีดังรักขันตุสัพพธาภาว่านภิราตาหุ่นตุขัสันตุเทวตาคตาสมังคลาคาถาหุตุสัพพสุมัคฆาดังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภเวนะโสติวันตุเนี่ยนตระสัพพมงรักขันตุสัพพเทวตาภังสมังฆาดังรักขันตุสัพพพพเเทววตาาสสัังนนุภ So ti hon tu ni rantarang <coughs> สัพเพพุพระปตาปจการนันจิยังพระรางรามตานันเตเชนระกังพันธามิสัพพโสสัพเพพุธรภพราตาบัจกานันจยังพระรังรัมตานันเตเชนระกังพันธามิสัพพโสสัพเพพบุธาพรตาบัจจการนันจะยังพระรังรัมตานันเตเชนระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุธาพรปตาบเจกานันจิยังพระรังรัมตานันเตเชนระังพันธามิสัพพโสสัพเพพุพรัจกนันทิยงระรางามตานัเชนาั พละปัตตาประเจกันันทิยังพระรังรังตาณนจตเชนระคังพันธามิสัพพะโสสภิพขุธาพละปัตาปะเจกานันทียังพระรางรังตาณนจตเชนระคังพันธามิสัพพโสสภิพขุธาพละปัตาปัะเจกานันทิยังพระรางรังตาณนจตเชนระคังพันธามิสัพพะโสด้ว ด้วยอำนาเห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอนองเก้าถิถวายเป็นพระราชก,กุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนา พระบรมราชชนนีนพันปีหลวงพุทธเดชสุวรรณข่ายไรขออนิสงส์ให้บุญส่วนนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าเจ้าให้แล้วคลาปลอดภัยจากทุกโศกรบพันตรายนันกลัวให้มีหลังรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสามาชิกมันชอบรมคำว่าไม่มีอดอยา,ยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธติทิตตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดก,กาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นมโ่นาสาธุการในบุคคลนี้ เปิดประสิทธิประเัรพรน,น้อมสงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิจายยอสเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งควัที่สั้างติงโมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพละลิทรุนุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลเขี่ยผู้ครอบครองบูาชาถุกประการเธอ